สมแล้วที่เป็นเขยไทย เผยวินาที ‘แจ็คสัน หวัง ลาเกาหลีพาพ่อแม่บินมากินสิ่งนี้ที่ไทย แจ็คสันพาพ่อแม่กินหมูกระทะร้านดัง แฟนคลับบอกเห็นแล้วชื่นใจ อยากให้อยู่ไทยนานๆ มาพร้อมกับรอยยิ้มให้เหล่าอากาเซ่ได้ฟินกันอีกแล้ว สำหรับศิลปินดังระดับโลก ‘แจ็คสัน หวัง หนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ที่ล่าสุดมาประเทศไทย พร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าอากาเซ่ปลื้มใจอย่างมาก เพราะนอกจากจะมาทำงานแล้ว แจ็คสันยังเลือกประเทศไทยเป็นประเทศที่มาพักผ่อนกับพ่อแม่ด้วย เรียกได้ว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่อบอุ่น และฮีลใจสำหรับแจ็คสันแน่นอน ล่าสุดมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปสุดน่ารัก แจ็คสันพาพ่อแม่ไปกินหมูกระทะร้านดัง แถวสยามสแควร์ พร้อมกับระบุข้อความว่า อยู่ไทยนานๆได้ไหม เห็นพี่แล้วมันชื่นใจ ยิ่งเห็นป๊าม้าอยู่ด้วย ยิ่งมีความสุข หลังจากคลิปดังเผยแพร่ไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าพักผ่อนกินให้อิ่ม อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขนะคะเฮีย อยากให้อยู่นานๆจังเลย ขอให้มีความสุขมากๆ พักผ่อนให้มีความสุขนะคะ เป็นต้น